โครงงานถัดมาเป็นโครงงานสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นโครงงาน LED ให้แสงสว่างเมื่อมีแสงนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมรายการอุปกรณ์ในการทดลองกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ แผ่นโปรโตบอร์ดขนาด 390 จุดเชื่อมต่อ 1 แผ่นครับ ตัวต้านทานค่าคงที่ค่า 100 กิโลโอห์มนะครับ น้ำตาลดำเหลืองทอง 1 ตัว ทรานซิสเตอร์เบอร์ C9012 1 ตัวครับ ตัวต้านทานแปรค่าตามแสงหรือ LDR 1 ตัวครับ ไดโอดเปล่งแสงขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 5 มิลลิเมตรสีแดงนะครับ ขายาวแอโนด ขาสั้นแคโทดนะครับ หรือดูที่รอยบากนะครับ ถ้าเป็น ตำแหน่งรอยบากก็คือตำแหน่ง ขาแคโทดนะครับ แบตเตอรี่ 3 โวลต์ 1 ก้อน สายไฟเชื่อมต่อวงจร 3 เส้นครับ ให้เราประกอบวงจรตามรูปที่ 6 ต่อ 116 ลงบนแผ่นโปรโตบอร์ดตามตำแหน่งนะครับ เมื่อเราประกอบวงจรเสร็จนะครับ เราก็จะได้วงจร LED ให้แสงสว่างเมื่อมีแสงแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับพี่โนบิตะจะป้อนแบตเตอรี่ 3 โวลต์เข้ากับวงจรครับ ตอนนี้นะครับพี่โนบิตะก็ได้ต่อแบตเตอรี่ 3 โวลต์เข้ากับวงจรแล้วนะครับ จากนั้นนะครับพี่โนบิตะก็จะลองเปิดแสงแฟลชนะครับ เมื่อเปิดแสงแฟลชนะครับ หลอด LED ก็จะติดสว่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่ถ้า มืดนะครับ หลอด LED จะไม่ติดสว่างนะครับ ดูอีกทีครับ เปิดแฟลชหลอด LED ติดสว่างครับ ปิดแฟลชหลอด LED ดับนะครับ สรุปผลการทดลองนะครับ เมื่อต่อวงจรตามรูปที่ 6 ต่อ 116 และต่อแบตเตอรี่เข้ากับวงจร สังเกตที่หลอด LED ตอนนี้ LED จะติดสว่างอยู่ และเมื่อใช้วัสดุทึบแสงบังแสงไม่ให้ตกกระทบ ที่ตัว LDR สังเกตหลอด LED ตอนนี้จะดับลง หลักการทำงานของวงจรก็คือ เมื่อมีแสงมาตกกระทบ ที่ตัว LDR จะทำให้ค่าความต้านทานของตัวมันต่ำมาก ทำให้แรงดันที่ตกคร่อมตัว LDR ขณะที่มีแสงมาตกกระทบ มีแรงดันต่ำ ทำให้แรงดันส่วนมากไปตกคร่อมที่ตัวต้านทาน R1 ดังนั้นแรงดันที่ตกคร่อม ระหว่างขาเบสกับขา emitter จึงมีแรงดันสูงด้วย ซึ่งมากพอที่จะทำให้ทรานซิสเตอร์ Q1 นำกระแสมากกว่า 0.7 โวลต์ LED จึงติดสว่าง เมื่อใช้มือบังแสงไม่ให้ตกกระทบที่ตัว LDR จะทำให้ค่าความต้านทานของตัว LDR มีค่าสูงมาก แรงดันที่ตกคร่อมตัว LDR ก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย ดังนั้นจึงเหมือนแรงดัน จึงเหลือแรงดันเพียงเล็กน้อยที่ตกคร่อมตัวต้านทาน R1 ซึ่งน้อยกว่าที่จะทำให้ทรานซิสเตอร์ Q1 นำกระแสน้อยกว่า 0.7 โวลต์ทำให้ LED1 ดับ พี่โนบิตะก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน คอมเมนต์เป็นกำลังใจพี่โนบิตะได้นะครับ วันนี้นะครับก็ขอจบการทดลองไว้เพียงเท่านี้นะครับ พรุ่งนี้นะครับพี่โนบิตะไม่อยู่นะครับ พี่โนบิตะไปอำเภอเขมราฐนะครับ ไปดูพี่ชายสอบใบขับขี่นะครับ โอเคครับผม